โอเคครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่ๆเข้าสู่การรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับที่เครื่องรางบัตรเชิญนั่นเองนะครับคลิปนี้จะขอแนะนำพี่ๆในการประกอบการตัดสินใจนะครับว่าควรจะทำหรือควรข้ามจี้เครื่องรางใหม่ๆเหล่านี้หรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับชิ้นแรกเลยนะครับดาร์กบัตรเชิญควอก้าผู้พิทักษ์อวกาศนะครับความสามารถก็คือบัตรเชิญ 75% นะครับติดตั้งด่านตรวจ 70% และสุดท้ายนะครับเป็น skill กันวิก 95% จำกัด 1 ครั้งนั่นเองนะครับสำหรับตัวบัตรเชิญนะครับตัวนี้เนี่ย ถามว่ามันให้ความแตกต่างจากชิ้นอื่นๆใน meta หรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าไม่นะครับถ้าให้พูดตรงๆเลยตรงนี้ก็คือจะมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคือด้วยบริบทของบัตรเชิญเนาะบัตรเชิญเราสามารถใช้ชิ้นอื่นไป adapt ใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าความสามารถมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มี skill อะไรที่แปลกใหม่เพิ่มเติมเข้ามาขนาดนั้นนะครับก็เป็น skill ยำรวมทั่วๆไปนะครับแค่ว่ามันจะช่วยให้เรา create นะครับในการ ใช้เซตจี้เครื่องรางได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือมีเซตจี้เครื่องรางที่หลากหลายนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องข้อดีของ skill กันวิกจำกัดแบบ1ครั้งเนี่ยถ้าเราเอาไปเล่นในด่านที่มันสามารถ recharge item เครื่องรางได้นะครับอย่างเช่นแผนที่ Aqua Arena หรือว่าแผนที่ครัวเวทมนต์อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีกันวิกแบบไม่จำกัดเลยนะครับก็คือสามารถ recharge ได้ตลอดเลยนะครับทำให้มันสามารถมีโอกาสได้ยื้อเกมได้บ้างเวลาเจอสายวิกที่เขาคิดจะจบวิกเราแล้วเรามีกันวิกเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่มันดีกว่า option เสริมที่ไม่สามารถ recharge ได้นะครับในส่วนนี้นะแล้วก็ skill ด่านตรวจนะครับด่านตรวจนี้ก็เป็น skill ที่ดีนะครับเอาไว้ช่วยในการควบคุม position นะครับตำแหน่งการทอยนะครับการยืนของตัวละครเราได้นะครับทำให้เรา เล่นได้ smooth ยิ่งขึ้นนั่นแหละนะครับถ้าให้พูดถึงนะถามว่าเอาไปเล่นกับตัวละครอะไรได้บ้างนะครับหลักๆเลยที่ต้องการจะชาร์จการโจมตีนะครับเพิ่มการโจมตีให้กับตัวละคร เหล่านั้นได้นะครับอย่างเช่นราชินีไอริสนะครับน้องนาริ ชาชาก็เล่นได้นะครับประมาณนี้หรือตัวละครอื่นๆที่ต้องการใช้จี้บัตรเชิญนะครับเพื่อเข้าในการ boost นะครับ boost damage ลดโล่ฝั่งตรงข้ามลดหมวกป้องกันฝั่งตรงข้ามได้ไวยิ่งขึ้นก็นำไปเล่นกันได้นั่นเองนะครับแต่สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอพูด ในมุมมองของผมนะครับในมุมมองส่วนตัวนะว่าคือเราก็สามารถจัดเซตได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นจี้ใหม่ก็ได้นะครับเราเล่นเป็นชิ้นอื่นนะครับซึ่งมันก็ให้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิมนะครับเผลอๆอาจจะมีบางอย่างที่ได้ skill เพิ่มเติมที่จำเป็นมากกว่าเข้ามานะครับในการจัดเซต จี้เครื่องรางใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวบัตรเชิญของราชาที่ถูกเนรเทศเศรษฐีนะครับตัวชิ้นนี้เนี่ย มันเคยมีเป็นเวอร์ชันเดิมมาก่อนนะครับแต่เวอร์ชันเดิมเนี่ยมันจะมีแค่2 skill นะครับก็คือเป็น skill บัตรเชิญแล้วก็เนรเทศนะครับเวอร์ชันใหม่เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามา สำหรับ skill เมืองแพง 200% นะครับถามว่า มันน่าหาไหมนะครับ เพิ่มความสามารถค่าผ่านทาง 200% เอาไปเล่นกับนาริก็โอเคดีนะครับ เพราะว่านาริมันต้องการ boost เมืองแพงๆไว้ก่อนนะครับ ยิ่งเมืองแพงแค่ไหนเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสปิดตายฝ่ายตรงข้ามได้เร็วขึ้นนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามจุกอกแตกตายได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ skill เก็บค่าผ่านทางเพิ่ม 200% เนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเอาไปเล่นกับตัวละคร meta ตัวอื่นๆในยุคนี้เนี่ย ดูไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวละครใน meta ยุคนี้ มันเน้นเป็นสายเปลวไฟกันหมดแล้ว อาทิเช่นนักรบไวเคที่นะครับ อย่างสุดสาครอย่างเงี้ยนะครับ 2 ตัวละครหลักๆที่มันใช้ skill โจมตีขโมย marble เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวของราชินีไอริสนะครับที่มีการเก็บค่าผ่านทางด้วยช่อดอกไม้นะครับ ซึ่งมันเป็นการบังคับจ่ายนะครับ ซึ่ง skill ป้องกันขโมย marble มันไม่สามารถทำงานเวลาที่เจอช่อดอกไม้บังคับจ่ายนะครับ แน่นอนนะครับว่าไอ้พวก skill ที่มัน buff เก็บค่าผ่านทางเพิ่มด้วยการมาตกพื้นที่โดยตรงเนี่ย มันจะไม่เหมาะกับพวกตัวละครที่ผมกล่าวมานะครับ โดยสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วก็ถามว่ามันเหมาะกับตัวอะไรจริงๆเลยนะครับ ที่ผมมองออกเนี่ยก็แน่นอนนะว่าเล่นกับตัวของนาริน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าได้บัตรเชิญเอาไว้โจมตีลดโล่ลดหมวกได้นะครับ แล้วก็มีของแถมแน่นะครับ ก็คือเก็บค่าผ่านทางเพิ่ม 200% นะครับอย่างที่บอกไปยิ่งเมืองแพงก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าเล่นกับนารินั่นเองนะ แต่ถามถึงความจำเป็นล่ะนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับสำหรับชิ้นนี้ เพราะว่ามันถ้าแบบพูดถึงแค่ skill เก่าๆของมันเลยอ่ะ มันเคยเป็น skill เก่ามาแล้วอ่ะแค่2 skill นี้นะครับ บัตรเชิญกับเนรเทศเนี่ยมันเคยมีมาแล้วนะครับ นานมากแล้วด้วย แล้วมันก็ห่างหายไปนานมากๆนะครับ เพราะว่าจี้พวกตระกูลบัตรเชิญกับจี้เนรเทศเนี่ย ทางเกมเขาก็ ทำแล้วก็นำเสนอออกมาให้ผู้เล่นได้ตามหากันหลากหลายชิ้นแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ชิ้นอื่น adapt ใช้แทนได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีจี้ชิ้นอื่นที่ทำงานแล้วก็มีประสิทธิภาพได้ดีกว่าชิ้นนี้แน่นอนนั่นเองนะครับ และการกลับมาของจี้เครื่องรางเลหลังที่กลับมาให้หาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับจี้เครื่องรางชิ้นแรกเลยนะครับ หมวกท้องฟ้าที่ควรค่าแก่การมีติด ID ไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่ามันเป็นจี้ที่โคตรจะ meta เลยนะครับ ครอบคลุมประสิทธิภาพทุกอย่างเลยในตัวให้ ทั้งคุมเต๋าการบังคับย้ายนะครับ แล้วก็ skill ก่อลอยฟ้าในตัวนะครับ ที่สำคัญและจำเป็นมากๆใน meta นั่นเองนะ แน่นอนนะครับว่ามันเป็นจี้ที่เอาไปเล่นกับทุกตัวละครได้หมดเลย ยกเว้นตัวละครที่มันมี skill ก่อลอยฟ้าในตัวให้นะครับ ที่ผมจะไม่แนะนำให้พี่ๆใช้คู่กันนั่นเองนะครับ ซึ่งมันดียังไงนะครับ หมวกท้องฟ้านี้เนี่ยมันสามารถประหยัดช่องจี้เครื่องรางให้กับเราเพิ่มเติมได้นะครับทำให้เราสามารถ adapt จี้เครื่องรางนะครับ creative จี้เครื่องรางได้มากยิ่งขึ้นนะครับ boost ประสิทธิภาพในการเล่นกับตัวละครตัวนั้นนะครับ ให้มันมีการโจมตี มีการป้องกันเพิ่มเติมเข้ามาได้ในตัวของมันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหมวกที่ครบเครื่องสมบูรณ์แบบเลยนั่นเองนะ ถัดมานะครับตัวของราชาที่ถูกเนรเทศสายรุ้งนะครับทีนี้เนี่ยมันก็ ถ้าพูดง่ายๆเลยมันเป็นจี้ที่เอามาเล่นคู่กับน้องนาริเลยนะครับเพราะว่า skill กันขังคุกเนี่ย แล้วก็ skill ตัดการทางฟ้านะครับมัน combo กับนาริมากๆเพราะว่านาริในตัวของน้องเนี่ยมีอะไรนะครับมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอย่างหนึ่งที่นาริต้องการก็คือป้องกันขังคุกนะครับแล้วก็มีตัดการ์ดให้อันนี้จะทำให้ตัวของนาริสบายใจยิ่งขึ้นนะครับทำให้ตัวของนาริเนี่ย combo กับชิ้นนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับรองลงมาก็จะเป็นตัวละครที่เป็นแนวอัญเชิญโจมตีแบบเดียวๆกันอาทิเช่นโครอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถนำไปเล่นได้นั่นเองนะครับจะได้มีป้องกันขังคุกให้ในตัวนะครับอีกชิ้นอื่นๆเนี่ยก็ตามหาเป็น skill ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเข้าไปเสริมให้โครได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะ ถัดมานะครับเป็นโดรนโลซูเปอร์นะครับโดรนโลซูเปอร์ชิ้นนี้ ถามว่าเล่นกับตัวอะไรนะครับแน่นอนว่าอีเวนต์ลูกอมดาวรอบนี้เนี่ยมีน้องชาชามาแล้วนะครับ ถูกต้องนะครับว่าต้องเอาไปเล่นกับชาชานะครับชาชาเนี่ยก็จะต้องเล่นคู่กับแปลน UFO นะครับไอแปลนสีชมพูอ่ะที่เป็นจัดโอลิมปิกได้นะครับแล้วก็เล่นคู่กับโดนโลซูเปอร์นี่แหละนะครับจะได้ combo คอมจอยกันนั่นเองนะครับถัดมานะครับเป็นอุปกรณ์เขียนแบบโลซูเปอร์อัลตร้านะครับชิ้นนี้ผมเคยพูดเอาไว้แล้วในอีเวนต์ของมันก็กลับมา rerun ค่อนข้างไวเลยนะครับเล่นกับตัวละครอะไรได้บ้างนะครับนาริ แบ็คคอรัสนะครับหรือว่าน้องชาชาก็เล่นได้นะครับรวมถึงตัวของน้องฮุนก็เล่นได้เช่นกันนะครับตัวละครเหล่านี้ถ้าหากว่าพี่ๆเป็น main แล้วก็กำลังตามหาจี้ support บางชิ้นที่เอามาเพิ่มนะครับในการ คิดเซตจี้ข้างล่างเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็สามารถมาตามหากันได้นั่นเองนะครับชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะได้ boost ค่าพันทางแพงๆได้ไวขึ้นนะครับเหมาะกับการ์ดตัวละครที่ต้องการเมืองแพงไวๆมากๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนี้นะครับสำหรับบอร์ด drop โลซูเปอร์นะครับชิ้นนี้ก็เป็นที่นิยมแล้วก็ติด meta อยู่เรื่อยๆนะครับอย่าง meta ตัวนี้ตัวละครอะไรได้หยิบใช้บ่อยที่สุดก็น้องนารินะครับรองลงมาก็จะเป็นน้องหุ่นนั่นเองนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าอีเวนต์ในรอบนี้เนี่ย จี้เลหลังมันกลับมามันน้อยก็จริงนะครับแต่ถ้าพูดถึงประโยชน์สูงสุดเลยที่ควรหาติดไอดีไว้ อันดับต้นๆเลยผมแนะนำว่าหมวกท้องฟ้านะครับรองลงมาผมขอแนะนำว่าเป็นบอร์ด drop โลซูเปอร์นะครับเพราะว่าจี้ที่เหลือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เหมาะกับตัวละครทุกตัวขนาดนั้นนะครับอย่างตัวแปลน นกฮูกเนี่ยอุปกรณ์เขียนแบบซูเปอร์อัลตร้าเนี่ยมันก็อาจจะทับกับบางตัวละครที่มันมี skill แปลนโดดในตัวให้นะครับก็จะเล่นแบบไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นั่นเองนะส่วนโดนโลซูเปอร์นี้เนี่ยมันเป็น skill บัตรเชิญกับโลซูเปอร์เราหาอย่างอื่นที่เอาไว้ใช้ทดแทนกับจี้ชิ้นนี้ได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเล่นชิ้นนี้เจาะจงอย่างเดียวก็ได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ราชาเนรเทศ กันขังคุกให้พูดก็คือ เราก็มีอย่างอื่นนะครับมีเป็นบัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับเป็นอย่างอื่นที่มันสามารถป้องกันขังคุกได้อย่างเพชรน้ำเงินโลซูเปอร์อย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะคือที่จะพูดเนี่ยก็คือถ้าหากว่าพี่ๆมีจี้ที่มันรองรับอยู่แล้วอะนะครับมีจี้ที่มันมี skill ที่เราเคยเล่นปกติอยู่แล้วอะโดยที่คิดว่าเซตนั้นอะมันดีแล้วนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องตามหาเซตใหม่ๆแล้วอะนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำอีเวนต์นี้ก็ได้นั่นเองนะครับก็ฝากผลงานการแนะนำประกอบการตัดสินใจไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะช่วยพี่ๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็เอาไว้ เป็นกำลังใจนะครับให้พี่ๆในการตามหานะครับอีเวนต์จี้เครื่องรางในรอบนี้ที่พี่ๆต้องการนะครับชิ้นไหนที่โดนใจพี่ๆก็ขอให้ปิดน้อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านพ้นไปนั่นเองนะครับอ่ะก็สรุปสุดท้ายนี้นะครับสำหรับ2จี้เครื่องรางชิ้นนี้ ชิ้นไหนน่าหาน้อยสุดนะครับผมขอยกให้เป็นชิ้นนี้นะครับคือ จะมีก็ดีไม่มีก็ช่างมันเถอะนะครับไม่เป็นอะไรนะครับส่วนตัวคอก้านะครับคอก้าเองก็ มีก็ดีไม่มีก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับให้พูดนะก็คือมันสามารถหาจี้อื่นทดแทนได้ไม่ได้เป็นจี้ที่ว้าวต้องมีนะครับไม่ได้เป็นจี้ meta ที่ต้องตำต้องหาขนาดนั้นนะครับไม่ได้เหมือนตัวหมอกท้องฟ้านะครับที่กลับมาเลหลังแล้วน่าหากว่านั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้าจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ขอคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆในการประกอบการสนใจกันด้วยนั่นเองนะครับก่อนรับ จบคลิปไปนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ NS Channel ด้วยนะวันนี้ก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ